สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกรครับ อ่ะ มากันได้นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ก็เข้ามากันได้ครับ กดแชร์กดไลฟ์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ อืม อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ แปลกเนื้อเพจดั้งเดิมที่สุดกับโดนปิดกั้น งง อืม กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วให้ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับนะ กดแชร์ออกไปก่อนนะ
อ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ใครถามความรักสั้นๆ ขอสถานะด้วยนะคะว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงคนละหนึ่งคำถามนะคะ ถามมาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะกดแชร์ออกไปนะครับแล้วตั้งคำถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามอ่ะนะรายการของเราไม่ได้ทำอยู่ในอ่า YouTube นะรายการของเราทำใน
เออ
Facebook นะ
สดในเพจเท่านั้นนะคะ เพจยิปซีโอสิริกรนี้นะคะ แล้วก็เพจสหวิทยาโหรา และเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะก็หลายๆคนนะชอบมาเล่าให้ผมฟังนะเวลาดูดวงว่าแฟนหนูเนี่ยโดนอาถรรพ์ไหมนะนี่ผมเล่านะบริการดูจากการดูดวงเนี่ยโดนอาถรรพ์ไหมหรือโดนแบบว่าโดนของไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าคุณรู้อะว่ามันโดนจริงหรือไม่จริงอะต้องมาตรวจก่อนพอตรวจเสร็จแล้วอ่ะแล้วค่อยรักษาถ้าไม่รักษาเอาเก็บไว้สุดท้ายมันก็เสียอยู่วันยังค่ำอ่ะคนเราอะนะพูดตรงๆนะถ้ารู้แบบนั้นแล้วอ่ะถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะก็
อ่า ถ้าถ้ารู้ว่าโดนคุณไสยแล้วเนี่ยไม่แก้เนี่ยจะจะเป็นยังไงคะอาจารย์ท็อป
มันก็อาการหนักเบอร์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 อาจจะผูกคอตายไม่กระโดดตึกมันก็เป็นของมันคือขาดสติช่วงเวลาหนึ่งอืม
มา แชร์แล้วค่ะยุ้ยไปเจอพ่อแม่แฟนเกาหลีมา เขาคิดยังไงกับเราคะ
มันไม่แน่นอนอ่ะเหมือนกับเขาพาไปดูเยอะแยะแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ท็อปอืม
อืม ผมตีความเป็นอย่างนั้นนะเพราะไพ่มันเป็นสองเหรียญเหมือนกับเขาพาผู้หญิงเข้าไปหาเยอะแยะแล้วอืมอืมมันไม่แน่นอนอ่ะยังไม่แน่นอนสามวันนี้นะดูจากดูจากไพ่สามวันนี้คือไพ่มันขึ้นแบบนี้ผมก็ว่าไปแบบนี้ คือมันมีคนอะชอบเข้ามาถามเรา ว่าการบูชาถูกไหมอะไรถูกไหมผมบอกว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ดูซีซัวแบบนั้น อืมมา
รุ้งคนที่ชื่อแฟรงค์จริงจังกับเราไหมคะ
มันเหมือนกับ
หลง
ความหลงความฝันไปอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม แชร์แล้วแชมป์ผมจะสามารถหาซื้อหนังสือที่ต้องการได้ไหม
มันต้องไปติดต่อตามอินเทอร์เน็ตต้องพิมพ์ชื่ออะแล้วดูร้านอ่ะอืม
ก็ลองพิมพ์ชื่อหนังสือลงไปก่อนในใน
อืม
search หานะ ใน Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมันมีแต่ละร้านมีไม่เหมือนกันอืม
เขาบอกว่าเป็นการซื้อออนไลน์นะคะ
อืม
ส้มค่ะสามีเขาคิดยังไงกับเราคะ
ไพ่ออกมาดีครับมีเมตตามหานิยม
คิดดีคิด
The Sun น่ะดีแน่นอนดีแน่ก็เป็นสามีเรานะเพราะฉะนั้นขอทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งถ้าคนที่บอกว่าแฟนโดนของไหมพ่อแม่โดนของไหมอะไรโดนของไหมถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะคุณต้องรีบแก้เพราะถ้าคุณไม่แก้ปัญหามันก็คือเขาจะเบลอลอยส่วนใหญ่เบลอลอยแล้วจะฆ่าตัวตายอาการจะเป็นอย่างนั้นผมเจอบ่อยเอาพูดตรงๆนะเบลอลอยแล้วจะฆ่าตัวตายมันเป็นของมันเอง
อืมอืม อ่าใครที่เข้ามาแล้วยังถามได้อยู่นะคะ
คืออ่าเป็นว่าอันนี้รายการดูดวงแต่ที่เรามาพูดเพราะอะไรรู้ไหมมันมีคนมาถามเราเยอะไอ้เรื่องแบบเนี้ยอืม
อืม อ่ะ เป้ค่ะกะว่าวันนี้จะลงขันเล่นเกมออนไลน์พอจะได้ไหมคะวันนี้เลยนะอันเนี้ยโอ้
อืม มันไม่ได้อะไม่เห็นไม่เห็นเงินอ่ะมันพูดแค่นี้นะอืมอืมพูดตรงๆนะมันไม่เห็นเหรียญเลยเนอะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
คุณส้มถามไปแล้วใช่ไหมสามีคิดยังไงกับเราคะ
อืม
ถามไปแล้วเป้เป้ค่ะ
เออก็ดีไงเดอะซันไง
เป้วันนี้จะลงขันเล่นเกมออนไลน์จะพอจะได้ไหมไม่ได้
มันไม่ได้อะมันไม่มีไพ่เหรียญถ้ามีไพ่เหรียญเราก็นับจากไพ่เหรียญได้ว่ามันได้แต่นี่มันไม่ได้อืมถ้ามีไพ่เหรียญขึ้นสักเก้าเก้าเหรียญแปดเหรียญเงี้ยน่าเล่นนะต่อให้เจ็ดเหรียญก็ยังน่าเล่นอยู่วันยังค่ำนะแต่ถ้าหกเหรียญเนี่ยเสมอตัวจริงไหม
ไม่ได้ อืม
เออเอาพูดตรงๆนะ
ถ้าสองเหรียญนี่โดนกินแน่นอนหรือห้าเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ
สามเหรียญนะพอได้มั่งแต่มันได้แบบโอ้กุบกิบกุบกิบ
ถ้าไปสี่เหรียญนะไม่เล่นเลยประหยัดตังค์อืม
เพราะมันเสียลูกเดียวเลยอ่ะอืม
อืม
มากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
แต่ถ้าเป็นสิบเหรียญนี่เชียร์เชียร์ให้เล่นเลยนะคะ เคยมีคนมาถามเราอะว่าเขาจะเล่นได้ไหมแล้วเขาเขาถามประจำเนี่ยคนนั้นอะ
อืมอืม
ถามทีไรก็แม่นตลอดบอกว่าได้สิบเหรียญได้ก็ได้เนาะวันไหนบอกไม่ได้เขาลองไปเล่นเขาก็ไม่ได้จริงๆอันนี้รวมถึงลอตเตอรี่หรือว่าหวยด้วยนะ
อืม
ถามได้นะคะแต่ว่าถามในสามวันนะจ๊ะ
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะยี่สิบห้าป่ะ
อืม
วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
อืม
ยังไม่ถึงวันที่หนึ่งเลย
นะถามมันมีหวยทั่วไปมันมีหวยอื่นอีกหวยฮานอย
หวยฮานอยหวย
หวยลาวหวย
อีกีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรสารพัดอ่ะมันมีหมด
มีป่ะใช่อีกีป่ะหวยอีกี
ยี่กีมันโบราณหวยสมัยโน่นน่ะ
เหรอ <laughs> ไม่รู้ดิ
ก็หวยปิงปองอ่ะหวยหวยปิงปองก็หวยพื้นที่นะ
ไม่ได้เล่นอ่ะ ออกทุกวันเลยป่ะ
พื้นที่ ออกทุกวันเลยบ่ายสามกับหกโมงเย็น
อืม
นะออกเล่นกันทุกวันน่ะ <coughs> นะ
คนคนที่รวยคือเจ้ามือนะคะ
ส่วนใหญ่เจ้ามือเขาก็รวยกันทุกคนแหละครับนะ
อืม
ไม่มีแล้วครับเจ้ามือธรรมดาปกตินะเอามานะเวลาเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลามันก็ไปไกลแล้วเวลาเราให้ถามเนี่ยอ่ะมันเก้านาทีฝ่าแล้ว เอาละเก้านาทีครึ่ง
เหลือหนึ่งนาทีแล้วถามมาแล้ว
มันเก้านาทีครึ่งแล้วมา ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
อ่า เอ่อกดแชร์พิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ หรือสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่
Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าสองสอง หกสี่ห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าสอง เก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
มาค่ะ
ถามซ้ำลงมาหรือเปล่าเป้
อะไรเป้เหรอ
เป้ถามซ้ำนะเนี่ย
ม
เราให้ดูแค่เราคนละหนึ่งคำถามครับ
ี มีคนอื่นค่ะแชร์แล้วค่ะนางานที่สมัครไว้จะได้ทำเดือนหน้าหรือ เดือนหน้านี้หรือไม่คะเราดูสามวัน
เราดูแค่สามวันนี้ ไพ่บอกสามวันนี้มีโอกาสได้เราบอกได้แค่นี้นะเพราะเราดูแค่รายสามวันแต่ถ้าอยากดูเดือนหน้ามาดูข้างหลังครับ กับผมอาจารย์ท็อป
มีค่าครู
เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะอ่ามาดูกับผม
และอาจารย์โออาจารย์
อาจารย์โออ่าเอาละหมดเวลาลงแล้วแล้วคำ
อาจารย์โอ อ้าวแล้วแชร์แล้วโบกู้ออมสินไว้จะผ่านไหมคะ คุณโบกู้ออมสินไว้จะผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านครับเรียบร้อยครับพูดตรงๆ
คุณคุณโบทำไมเขียนออมสิ้นอ่ะออมสิ้นก็มีรางแล้วนี่ก็ไม่ได้อะสิ้นนะคะ
อืม
ที่สิ้นจริงๆสิบดาบ เฟิร์นแฟนที่คบอยู่ชีวิตคู่จะไปกันรอดไหมคะ
ไพ่เหมือนเด็กครับใช้แต่อารมณ์ของตัวเองนะ
ไปกันรอดอ่ะยังยังไม่เลิกกันนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าสามวันนี้ไงดูสามวันนี้ไม่เลิกนะคะ
อืม เอาละท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดพิเศษ ก็จะไปทำรายการคนมีองค์แล้วถ้าเรามีเทพมาวางข้างหน้าเมื่อไหร่ก็หมายถึงรายการคนมีองค์ ก็จบลงแล้วนะบัดนี้
วันนี้จบไปแล้วทั้งสามเพจนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม